อ่ารุ่นเดรุ่นเลดี้นะครับ
ไม่ได้กิน เนี่ยแหละไม่ได้กินไปเลยนอนเมื่อคืนอยู่เนี่ยนะโอ้ จัก ลองโอ้จักเอาอะไรมาให้เบิ่งสี่ห้าหกทุ่มเลย
อ่าอีกสิบห้าวิครับปล่อยตัวแล้วครับโอ้โหยกล้อเลยครับรถแรงครับ
ออกแล้วนะครับเอาห้าคันจริงๆมีความกว้างสองคันสามจนหนึ่งเป็นครูฝนนะครับสองหนึ่งเป็นน้องอาริยาและอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นผอเดือนนะครับสองคันน่าจะเป็นทีมความกว้างส่งเข้าประกวดนะครับ
ห้าคัน โอ้โห
ตอนนี้รถในสนามเลดี้ที่สนาม ตอนขามตะวันกาตอนนี้เลดี้เริ่มมาแล้วเลดี้เริ่มมาแล้ว
เปิดนาเป็นเสือ F นะครับ ที่สองน่าจะเคแอลเอ็กซ์
ทำรถโดยพี่ปีดาตาสว่างอยู่สว่างแดนดินนะครับใช้รถเบอร์สามศูนย์หนึ่งคุฝน
นะครับ
เออลูกสาวของป่าท็อป
โอ้โห
เอ็ม เอ็กซ์ เก้าสี่ช็อปเออจำหน่ายอุปกรณ์แต่งรถที่สองเป็นน้องออน น้องอารยา
โอ้โห มาดูคนน้ำครับผู้หญิงครับโอ้โห
นะครับ กาลอยก็กล้ากาลุยกล้าลองนะครับจาก
โดดเหมือนผู้ชายเลยครับ
ช่องเจ็ดสี
ผู้นำมามาดูกลุ่มหลังครับ
ที่สามน่าจะเป็นผอเดือนนะครับทีมงานอุดร
โอ้
ขอนแก่นส่งเข้าประกวด
ค่อยๆพัฒนาครับไต่เนินครับ
สองหนึ่ง
ผู้นำนำขาดแล้วโอ้โหโดดเฮ้ย
ยาวเลยนะครับสำหรับ คุณครูน้ำฝน เออ
อ่ามาดูผู้นำครับ
ได้รถดีทีมสว่าง
โอ้โห
นะครับ โบให้มานะครับพี่ปีดา
อ้าวแล้วอีกสองรอบครับโอ้โห คนนี้ อ้าวรถเกิดอะไรขึ้นครับคันโน้น
ยาวอยู่คนเดียวนะครับสามศูนย์หนึ่ง
จอดกลางเนินครับ
ที่สองยังเป็นตองหนึ่ง เอาอีกสองคันหายไป โอ้ย
อ้าวตองหนึ่งมาแล้วครับ
อีกสองคันหายไปไหนออกมาแล้วมาแล้ว เขาแซงเด้อ
โอ้โห
เขาโดดแซงแล้วได้ เอา เอา เอา
อ่าเบอร์สองแปด
น้องอารยาเอาสู้เขาเออ
สี่เจ็ดครับโอ้โห
ที่สี่เป็นเบอร์ยี่สิบแปดทีมฟังว่างที่ห้าเป็นผอเดือน
อ่าอีกรอบสุดท้ายครับที่หนึ่งพนามมาแล้วโดดโดดเดียวเดียวเลย
ผอเดือนบอกมาช่วยงานขี่ให้ดมอย่างเดียวก็พอใจแล้วเราอะ
เก่งมากเลยครับคนนี้
สามรอบสนามนะครับรุ่นต่อไปเป็นรุ่น เอนดูโรมือใหม่สกลนครนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น ได้รับถ้วยยี่สิบใบนะครับมีรางวัล gift voucher จากทีมอเตอร์นะครับทีเกมอเตอร์สามรางวัลนะครับที่หนึ่งสองสาม้
โอ
นะครับ เอามานะครับเอนดูโรมือใหม่สกลนคร มือใหม่ไม่ได้จำกัดสกลเออมือใหม่สกลนครนะครับเชิญเชิญ
อ่าอีกหนึ่งรอบสนามครับ อ่าผู้นำมาแล้วครับ อีกหนึ่งรอบสนาม
ช่วยเยอะช่วยเยอะ
มา มาดูกลุ่มสองครับ
เดี๋ยวอ้นบอกช่วยเยอะ มาเอาถ้วยกลับหน่อย ถ้วยใบละสองสามร้อยมาได้ <laughs> อ่ะเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับคุณฝน
อ่าที่สองทีมพังควางครับเบอร์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ ตามด้วยเบอร์
ที่สองกับที่สาม
ตองหนึ่ง อ่าสูสีครับ
น้องอารยาจะขึ้นได้ไหมครับเหลืออีกหนึ่งรอบ
โอ้โหโดดครับ อ่านอกในครับอะไรนอกอะไรนะโอ้โห เข้าในหมด อ่าดูครับ อ่าอ่า สูสีครับ
แล้วก็ไม่ยอมด้วยโดดแซงกลางเลยเอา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 ห้นีบไว้หนีบไว้หนีบไว้รถหนีบไว้
สูสีครับโอ้โอ้โอ
หนีบถ้าหนีบไม่ล้ม
ครับ
เออ
โอ้โหผู้นำกำลังจะมาครับ
พ้นรถไทยมาขี่เบอร์แปดสิบสามเนี่ย
อ่าเบอร์สองแปดครับ
น่าจะมาแล้วนะครับสำหรับที่หนึ่งนะครับคุณฝน
โอ้โห
มีสองรอบน็อกรอบแท้ๆละบัด
อ้าว ผู้นำมาแล้วครับสามศูนย์หนึ่งครับ
นะครับพอเดือนยัง เก็บสกอร์ไม่ล้มอยู่นะครับยังตามไปเรื่อยๆ
รอบสุดท้าย
แล้วอัดคันเร่งน่าจะขึ้นที่สี่หรือเปล่า พี่แนะนำเด้อน้องพิตตี้เด้อหาคนกลางร่มนะร้อนจริงๆ
อ่าผู้นำมาแล้วครับเข้าเส้นชัยครับโอ้โห
โอ้โห โชว์เดินสุดด้วย
อ่าที่สองอยู่นะครับ
กูผลเฮ้ยโอ้ยสุดยอดเลยนะครับสามศูนย์หนึ่งรถเขาแรงจริง
มา
นะครับรถเขาแรงจริง
ก็ลุ้นที่สองกับที่สามครับ
เออ
คุกกี้สูสีกันนะครับ ทีมพังควางกับ
สงสัยผอเดือนอยากได้เสื้อของก้าลุยก้าลอง
กับเบอร์ตองหนึ่งครับ
เออไม่ยอมเอารางวัลเว้ยเออได้ที่สุดท้ายได้เสื้อขอ้งก้าลุยก้าลองนะรุ่นเลดี้อ่ะ
โอ้โห โอ อ้าว อ่าอะไรดีกันมาครับอ้าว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  อ้าวมีสิทธิ์ลุ้นครับโอ้โห อ้าวจะวงลงเข้าวงไหนครับโอ้ไม่ทัน เอาว่าไงครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ทีมพังควางครับโอ้โอ้เบียดมาแล้วโอ้
แสงเนินซะด้วย แสงเนิน
โอ้โห
เทนโน เทนโนอารยาโรเอาตีหัวเขาเส้นชัยก็เป็นเว้ย
ปาดได้ครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับโอ้โหสุดยอดครับเออ
สุดยอด สมกับที่หนีมาจากเมืองกาญนะครับทำข่าวเฉพาะกิจ
เออ
ขอมาแข่งช่วยซะก่อนเอาที่สองมาจนได้โอ้ย
สงสัยลืมปลดเกียร์ <laughs> ลืมปลดเกียร์รถอืด
ดีด้วยนะครับกับอารยา
<laughs>
สุดยอดนี่นะครับมืออาชีพตีหัวเข้าบ้านอันนี้เราเรียกตีหัวเข้าเส้นชัย สุดยอด หนึ่งหนึ่งสองก็ไม่หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็ไม่ธรรมดานะครับ
อ้าวที่สี่กับที่ห้าอ้าว อ้าวดู
โอเคประสบการณ์ลูกประสบการณ์
ใครจะปลดเกียร์ทัน โอ้มันน่าจะมีปัญหาครับคู่นี้เบอร์สี่เจ็ดครับ อ้าวสองแปดจอดทำไมครับ
เออ อ่ะ รุ่นต่อไปนะครับเป็นเอลูโร
สองแปดเข้าไปแล้วครับ
เอา ทำไมพอเดือนไม่เอา